พันธุ์หอมแหม่งเลยที่พี่ๆ FC อยากได้กันเยอะมากๆ หลังจากย้ายเข่งตะกร้ามาที่บ้านสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้น้องก้อยก็จะพร้อมลงปลูกได้เลยนะคะ มีพี่ๆ FC ถามมาเยอะมากๆค่ะ ปลูกหอมบนเข่งบนตะกร้าแบบนี้ เวลาที่เราจะปลูกรอบถัดไปเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง แล้วปลูกหน้าฝนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เวลาเจอพายุเนี่ยเสียหายไหม ปลูกหน้าฝนเน่าไหม
การปลูกหอมบนเข่งบนตะกร้านะคะ สามารถปลูกซ้ำดินเดิมได้เลยค่ะ ถ้าดินเริ่มยุบนะคะ ก็จะต้องเติมดินใหม่เพิ่มเข้าไปค่ะ คือการเติมดินชั้นบนเพิ่มขึ้นไปเลยนะคะ ก่อนปลูกก็ต้องคลุมฟางแบบนี้ก่อนเลยนะคะ ส่วนการปลูกหอมบนเข่งบนตะกร้านะคะ ก็คือไม่เน่าเลยจ้า ที่น้องก้อยเลือกปลูกบนเข่งบนตะกร้านะคะ ก็เพื่อป้องกันการเน่าหน้าฝนนี่แหละค่ะ เพราะหอมหน้าฝนจะราคาสูงมากๆค่ะ เพราะปลูกยากนะคะ ส่วนมากปลูกไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะว่าจะเน่า ก่อนปลูกน้องก้อยจะเอามาตัดรากแบบนี้นะคะ เพื่อให้เขางอกรากใหม่ออกมาหากินนั่นเองค่ะ การปลูกก็ปลูกได้สองแบบนะคะ ก็คือการปลูกแบบตัดใบและไม่ตัดใบค่ะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยน้องก้อยจะลองปลูกแบบไม่ตัดใบดูนะคะ จะได้เปรียบเทียบและอัปเดตให้พี่ๆ FC ได้ดูกันค่ะว่าแตกต่างกับการปลูกตัดใบไหม หลังจากคลุมฟางเสร็จนะคะ ฝนก็เทลงมาอย่างหนักเลยค่ะ ดูพี่ๆทีมงานสิคะวิ่งเข้าร่มแทบไม่ทันเลยค่ะ ตกหนักอยู่ประมาณ 10 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็หยุดตกแล้วค่ะ จริงๆต้องรดน้ำก่อนปลูกอยู่แล้วนะคะ แต่ฟ้าฝนเป็นใจค่ะ ตกลงมารดให้แบบชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ทำให้ฟางที่เราปูไปเนี่ยเกิดการเรียบ เวลาที่ลงปลูกเนี่ยจะปลูกง่ายนะคะ ฟางจะไม่บาดมือค่ะ น้องก้อยจะปลูกเป็นแบบนี้เลยนะคะ ห้าต้นแบบนี้เลยจ้า และนี่ก็คือต้นพันธุ์หอมที่น้องก้อยเอาไว้ขยายพันธุ์เองนะคะ ใครที่สนใจอยากสั่งซื้อพันธุ์หอมนะคะ รอเป็นรอบหอมรุ่นนี้นะ อีก 2 เดือนนะคะ ทุกคนนับวันรอได้เลยค่ะ น้องก้อยจะเปิดจองอีกทีวันที่ 20 ตุลาคมนะคะ ใครที่สนใจอยากสั่งซื้อนะคะ ให้ติดตามเพจน้องก้อยไว้นะ สั่งซื้อพันธุ์หอมเลย ติดตามได้ที่เพจ100ล้านสมุนไพรเท่านั้นนะคะ หรือใครที่มีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้ค่ะ เดี๋ยวน้องก้อยจะทยอยทำคลิปตอบให้นะคะ วันนี้ขอตัวไปปลูกหอมก่อนนะ บ๊ายบายจ้า